สวัสดีนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นวิดีโอที่อธิบายนะครับถึงกรณีที่เวลา flow over flat plate แล้วไม่ได้เป็น laminar ทั้ง plate นะครับ จะพูดถึง 2 กรณีด้วยกันในวิดีโอนี้ กรณีที่ 1 จะเป็นกรณีที่เป็น turbulent ทั้ง plate กับกรณีที่ 2 คือช่วงแรกเป็น laminar ช่วงต่อไปเป็น turbulent นะครับแล้วก็จะแนะนำว่ามันเกิดขึ้นแบบนี้ได้ยังไง แล้วถ้าเป็นกรณีที่บน plate เดียวมีทั้ง laminar มีทั้ง turbulent จะคำนวณยังไง เรามาดูรายละเอียดกันนะครับ จากในชั้นเรียนนะครับ เราก็จะเห็นว่าผมได้มีการอธิบายเกี่ยวกับ correlation ก็คือสมการที่เกิดขึ้นจากการทำการทดลอง แล้วก็เอาผลการทดลองดังกล่าวมาสร้างเป็นสมการ เราจะเรียกว่าสมการ correlation นี้นะครับ มันจะมี correlation สำหรับคำนวณหา Nusselt number กรณีเป็น laminar แล้วก็ correlation สำหรับคำนวณหา Nusselt number เมื่อเป็น turbulent ซึ่งในห้องเรียนทั้งหมดนะครับที่เราดูมาตัวอย่างทั้งหลายจะเป็นกรณีที่ทั้ง plate เป็น laminar นะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่าเมื่อเราคำนวณหา Reynolds number ตลอดที่ปลายสุดของ plate ถ้านี่คือ leading edge คือทางเข้าของ plate นะครับจุดเริ่มต้นของ plate นี่คือ trailing edge ก็คือที่ปลายสุดของ plate เราใช้ความยาวของ plate ทั้ง plate ไปคำนวณหา Reynolds number ก็คือ rho VL ส่วนด้วย mu เราพบว่าแม้แต่ที่ปลาย Reynolds number ก็ยังน้อยกว่า5คูณ10กำลัง5ซึ่งเป็น critical Reynolds number ของ flow over flat plate ถ้าเป็นอย่างนั้นเราจะใช้ laminar เสมอ ซึ่งในชั้นเรียนเราทำอย่างนั้นเสมอ ไม่แน่ใจนักศึกษาเคยจินตนาการไปด้วยไหมนะครับว่าคำว่า flow เป็น laminar ทั้ง plate มันเป็นยังไง ภาพมันจะคล้ายๆอย่างนี้ครับ ถ้าถ่ายมาเป็นรูป ในภาพนี้จริงๆแล้วเป็นน้ำที่มีสี แล้วเขาก็ปล่อยให้ไหลผ่านไป แล้วเขาก็ถ่ายภาพ พยายามมองว่านี่คือ flat plate นะครับ flat plate ทั้ง plate เราก็จะเห็นว่ามันมีเป็นเส้น เป็นเส้น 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 เป็นเส้นกันเหนือ plate นี้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นภาพถ่ายที่บอกว่าทั้ง plate เป็น laminar ทั้ง plate ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็สามารถใช้ correlation นี้ในการคำนวณได้ นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ อย่างไรก็ตามปรากฏการณ์ในธรรมชาติจริงๆ ที่เราเคยเห็น เช่นในภาพนี้นะครับ เป็นควันนักศึกษาจะเห็นว่าตอนแรกๆ ควันมันเป็นลำเดียวนะครับ ช่วงนี้นะมันเป็น laminar แต่แล้วไอ้ลำเดียวที่ว่ามันก็จะเริ่มขยิกขยัก ทีแรกมันตรง มันเป็น laminar มันเริ่มขยิกขยัก เราเรียกว่ามันเริ่ม transition ก็คือเริ่มมีการปรับเปลี่ยนนะครับ เริ่มมีการเปลี่ยนแปลง ในที่สุดมันจะปั่นป่วนมากมาย ช่วงนี้เราเรียกว่าเป็นช่วง turbulent ดังภาพนี้นะครับ ทีแรกมันจะเป็น laminar ตอนหลังมันจะเป็น turbulent นะครับ ในความเป็นจริงมันจะเป็นอย่างนั้นกัน นะครับ เริ่มต้นมาเป็น laminar แล้วก็กลายเป็น turbulent นะครับ อย่างในภาพนี้นะครับ ถ้าเป็น flow over flat plate ตรงนี้เป็น uniform flow ใช่ไหมครับ วิ่งมา แล้วตรงนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของ plate เรียกว่า leading edge ก็จะเห็นว่าตอนแรกมันเป็น laminar ก่อน แล้วมันก็เริ่ม transition แล้วมันก็กลายเป็น turbulent หวังว่าจำได้นะครับ ในชั้นเรียนผมอธิบายว่า turbulent มันมีข้อดีนะครับ ก็คือมันปั่นป่วน มันจะคลุกเคล้า นะครับ ถ้าเป็น laminar เขาอยู่ชั้นใครชั้นมัน เพราะฉะนั้นชั้นล่างสุดก็จะร้อน สมมติว่าตัว plate มันร้อนนะครับ ชั้นล่างสุดก็จะค่อนข้างร้อนอยู่โดยตลอดการถ่ายเทความร้อน เมื่อไปตาม x ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็จะไม่ค่อยดี เพราะว่า fluid ข้างล่างเขาร้อน แต่การถ่ายเทความร้อนจาก fluid ข้างล่างขึ้นมา fluid ข้างบนจะเกิดขึ้นไม่ได้มาก เพราะว่าเขาวิ่งอยู่ชั้นใครชั้นมัน ไปกันเป็นชั้น แต่ถ้าเป็น turbulent นี่ไอ้ชั้นนี้มันมีการกระโดดลงมาอยู่ตรงนั้น ไอ้ชั้นนั้นมีการกระโดดขึ้นมาอยู่ตรงนี้ มันเกิดการปั่นป่วน เพราะฉะนั้น fluid ที่ร้อนๆใกล้ wall ก็จะขึ้นไปอยู่ตรงอื่น fluid ที่เย็นที่อยู่ไกลก็ลงมา เพราะฉะนั้นการถ่ายเทความร้อนในแบบ turbulent ก็จะดีกว่า หรือพูด แบบที่เป็นตัวเจาะจงเลยก็คือ heat transfer coefficient ของ turbulent ก็จะสูงกว่า laminar นะครับแบบนี้นะครับ มีการ ปั่นป่วนหมุนวนนะครับ มีการคลุกเคล้าใช้คำว่าคลุกเคล้าดีกว่าคลุกเคล้ารูปนี้ไม่ค่อยชัด แต่มันเป็นรูปที่หมายถึงความละเอียดของรูปไม่เยอะ แต่มันเป็นรูปที่วาดออกมาแล้วเห็นภาพว่ามันเกิดการคลุกเคล้าทำให้ร้อนขึ้นไปอยู่ข้างบนบ้าง เย็นลงมาอยู่ข้างล่างบ้างนะครับ รูปนี้เป็นรูปที่มาจากในชั้นเรียน เราก็จะเห็นว่า H ในช่วง laminar มันจะต่ำ นะครับกว่า H ในช่วง turbulent โดยช่วงแรกเป็น laminar แล้วต่อมาเป็น turbulent คราวนี้คำถามก็คืออ้าว แล้วที่เมื่อกี้เป็น correlation นะครับ มันจะมีเคสที่เริ่มต้นมาเป็น turbulent ตั้งแต่ต้นเลยเป็นไปได้ไหมนะครับ อย่างภาพนี้เป็น laminar ใช่ไหมครับ แต่นักศึกษาจะเห็นเออภาพนี้เหมือนมันเป็น turbulent ตั้งแต่ต้นเลยนี่นาบน plate เอ๊ะมันทำได้ยังไงนะครับ บางทีเราก็ติดไอ้ตัวพวกแบบนี้เข้าไป อาจจะมองเป็นตะแกรงติดที่ทางเข้ามา เพื่อทำให้เหมือนกับ flow มันสะดุดล้ม นะครับ หรือนี่นะครับก็จะทำให้มันกลายอันนี้เป็นภาพด้านบนนะครับ ก็จะเห็นว่าอู้มันเป็น turbulent กันมากมาย พอเข้ามาใน plate ได้นะครับ ถ้าเป็นท่อโดยทั่วไปนะครับ ตัวสีส้มๆนี่คือท่อ หัวลูกศรตรงนี้ก็คือ fluid เข้า ตรงนี้ก็คือหัว fluid ออก สมมติว่า fluid ที่วิ่งข้างในสมมติเช่นเป็นน้ำร้อน ก็จะเกิดการถ่ายเทความร้อนสู่ด้านนอก นะครับ แบบนี้ก็คือเป็นปกติที่พวกเรารู้จัก แต่นะครับบางทีถ้าเราสอด ตัวแผ่นบิดบิดนี่เข้าไปนะครับ แผ่นบิดบิดบางทีถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราเรียกว่า ribbon นะครับ มันจะเป็นแผ่นที่หมุนเป็นเกลียว บิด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 มันเอาไว้นะครับ นักศึกษาจะเห็นว่าเมื่อ flow ไหลเข้ามา เช่นเป็นน้ำร้อนไหลเข้ามานะครับ น้ำร้อนตัวนี้เพื่อจะผ่านไปได้มันจะถูกแผ่นตัวนี้นำให้มันต้องเลี้ยวไปเลี้ยวมาเลี้ยวไปเลี้ยวมาเลี้ยวไปเลี้ยวมา อันนี้เราเรียกว่าเราเพิ่มความเป็น turbulence ต้องเติมคำนี้ turbulence คำนี้เป็นคำนามนะครับ มันจะเขียน T U R B U L E N C E นะครับ ผมทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ T U R B U L E N C E เพิ่มความเป็น turbulence ให้แก่ flow ก็จะทำให้ flow คลุกเคล้ากันดีขึ้น เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังว่าเวลา flow เป็น turbulence การถ่ายเทความร้อนจะดีขึ้น เป็นไปได้ว่าเราอยากให้มีการถ่ายเทความร้อน เช่น ตัวนี้เป็นน้ำร้อนที่ต้องการทำให้เย็นลงนะครับ จะเห็นว่าถ้าเป็นรูปข้างล่างสีส้มจะค่อนข้างส้มอยู่โดยตลอดตอนออกไปก็ยังเป็นส้มอยู่นะครับ จากสีค่อนข้างเข้ม แต่ถ้ามีตัวเหล็กที่บิดเป็นเกลียวนี่นะครับ ก็จะเห็นว่าสีมันจางลงเร็วขึ้นนะครับ กลายเป็นสีเหลืองๆตอนทางออก เพราะว่ามันถ่ายเทความร้อนได้เยอะขึ้น เนื่องจากข้างในมีความเป็น turbulence สูงนะครับ บางทีถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราก็เรียก intensity นะครับ ความเข้มข้น turbulence intensity มันสูง ก็จะเห็นว่าศัพท์ที่เขาชี้เข้ามาที่ไอ้ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่า with turbulator ศัพท์คำนี้คือ turbulator นักศึกษาถ้าดูรากศัพท์นักศึกษาก็จะไม่งง เพราะว่าคำว่าคำที่ผมเรียกเมื่อกี้คือ turbulence ส่วนตัวนี้เป็นตัวที่สร้างให้เกิดความปั่นป่วน หรือความเป็น turbulence เราก็เลยเรียกว่า turbulator นะครับ เราก็จะสอดเข้าไปในท่อนะครับ อย่างแบบนี้นะครับ เป็น heat exchanger ชนิดหนึ่งที่อยากให้รู้จักนะครับ จะเห็นว่าเช่นสมมติ fluid เข้ามาทางนี้ fluid ตัวหนึ่งนะครับ สมมติเป็นน้ำร้อนเข้ามา แล้วก็วิ่งไปในท่อ ตรงนี้เป็นท่อนะครับ แล้วสุดท้ายก็ออกไปตรงนี้นะครับ สุดท้ายก็ออกไปตรงนี้ แล้ว fluid อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน อุปกรณ์แบบนี้เรียก heat exchanger นะครับ ซึ่งในชั้นเรียนผมจะอธิบายให้ฟังว่า heat exchanger มันเป็นอุปกรณ์ที่ fluid 2ตัวมาแลกเปลี่ยนความร้อนกันนะครับ fluid ตัวแรกวิ่ง เช่น มันวิ่งเข้าตรงนี้ เข้าไปภายในท่อ เลี้ยวไปเลี้ยวมา เลี้ยวไปเลี้ยวมา แล้วสุดท้ายออกตรงนี้ นี่คือ fluid ตัวที่1 fluid ตัวที่2ครับ จะวิ่งเข้าไปในช่องนี้ วิ่งเข้าไปในช่องที่ผมชี้อยู่นี้นะครับ วิ่งทะลุเข้าไป เช่นเป็นอากาศ อากาศก็จะทะลุเข้าไปนะครับ ทะลุเข้าไป เสร็จแล้วอากาศก็ออกไปอีกทางหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็จะเกิดการแลกเปลี่ยนความร้อนกันนะครับ แลกเปลี่ยนความร้อนกัน เช่นสมมติเป็นน้ำร้อนวิ่งเข้ามาในนี้ ออกไปน้ำร้อนเย็นลง ส่วนอากาศทะลุเข้าไปตามช่องนี้ ออกไปปุ๊บอากาศร้อนขึ้นนะครับ สังเกตไหมครับว่าผิวของ heat exchanger ตัวนี้ผิวไม่เกลี้ยง ผิวของท่อตรงนี้นะครับเป็นผิวไม่เกลี้ยง มันติดฟินเอาไว้ครับ ติดฟิน หวังว่าจำชื่อนี้ได้นะครับฟินนะครับ เราเรียนมาในบทที่ 3 กันนะครับฟิน เพราะฉะนั้น heat exchanger ชนิดนี้ซึ่งอยากให้รู้จักนะครับ เพราะว่ามันมีการใช้กันอย่างแพร่หลาย เราเรียกว่า fin tube heat exchanger คือเป็น heat exchanger ที่มี tube ท่อพวกนี้คือ tube นะครับ แล้วเนื่องจากที่ผิว tube มีการติดฟินเข้าไปเราก็เลยเรียกว่า fin tube heat exchanger นะครับ ถ้ายังเห็นภาพไม่ชัดดูรูปนี้หวังว่าเห็นชัดขึ้นอีกนิดนึงนะครับ แต่ละท่อนะครับ นี่คือ tube หนึ่ง tube นี่คือ tube อีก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  สังเกตไหมครับ ผิว tube ไม่ค่อยเรียบ เหตุผลทำไมไม่เรียบนะครับ เพราะมันติดฟิน เห็นฟินไหมครับ นักศึกษาจะบอกไม่เห็นไม่เห็น อะไรนี่ท่อมันผิวมันแค่ตะปุ่มตะป่ำเฉยๆหรือเปล่าเปล่านะครับนักศึกษา ผิวมันพยายามดูภาพนี้นะครับถ้าเดี๋ยวดูภาพนี้แล้วดูสไลด์ต่อไป ถ้าจำไม่ได้ ถอยหลังกลับมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ผิวมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ผิวมันเป็นอย่างนี้ นี่คือตัวท่อครับนักศึกษานี่คือตัวท่อ นี่คือฟิน ถ้านักศึกษาไปจำฟินของ CPU ฟินที่เป็น heat sink ที่ติดอยู่บน CPU ของคอมพิวเตอร์นักศึกษาก็อาจจะงงๆว่าอันนี้ไม่ได้เรียกฟินนักศึกษาต้องจำว่านิยามของฟินก็คือ ผิวที่ยื่นออกมา จาก พื้นผิวที่เราอยากแลกเปลี่ยนความร้อนที่เราอยากถ่ายเทความร้อน เป็นแค่พื้นผิวที่ยื่นออกมา เพื่อเพิ่ม area ของการถ่ายเทความร้อนด้วย convection นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็จะเป็น plate นะครับ เป็นผิว เป็นแผ่นนะครับที่ติดเข้าไปบนท่อนะครับแบบนี้เรียก fin tube heat exchanger ดูรูปเพิ่มครับนี่ครับ นี่นะครับ ก็คือท่อจริงๆคือตรงนี้นะครับ ที่ผมชี้อยู่นี่คือท่อ แล้วเราก็ติดพวกนี้เข้าไป นะครับ นี่นะครับ นี่คือตัวท่อนะครับ นี่คือตัวท่อ แล้วเราก็ติดผิวเข้าไปเพิ่มเพื่อถ่ายเทความร้อนนักศึกษาพยายามนึกภาพอากาศวิ่งทะลุเข้าไป วิ่งทะลุเข้าไปตามช่องพวกนี้ น้ำร้อนก็วิ่งผ่าน จริงๆแล้วมันมีการนำไปใช้หลากหลายนะครับ บางทีมันก็เป็นไฟ ที่ออกมาจากเครื่องยนต์แก๊ส turbine นะครับ แล้วเราก็ปล่อยให้มันวิ่งผ่าน แล้วข้างในท่อพวกนี้ก็มีน้ำไหลผ่าน น้ำพวกนี้ก็จะกลายเป็นน้ำร้อนที่แทนที่หวังว่าจำได้ใน thermo หนึ่งนะครับ คือเครื่องยนต์แก๊ส turbine นี่นะครับ ข้อเสียมันอย่างหนึ่งก็คือว่า มัน ไอเสียมันยังร้อนอยู่มาก ถ้าปล่อยทิ้งไปเลยประสิทธิภาพเครื่องยนต์ก็จะต่ำวิธีการหนึ่งที่เราทำได้ก็คือ เราก็เอามันมาไหลผ่าน heat exchanger พวกนี้ซึ่งเรียกว่า fin tube heat exchanger แล้วข้างในมีน้ำไหลผ่าน น้ำพวกนี้ก็จะกลายเป็นน้ำร้อนเดือด เราก็สามารถเอาน้ำพวกนี้ไปใช้ประโยชน์ เช่น เอาไปเข้าสู่วัฏจักรที่เรียกว่า Rankine cycle เพื่อเอาไปปั่นกังหันไอน้ำต่อได้นะครับ ผมย้อนสไลด์กลับนิดนึงนะครับจำได้ไหมครับ ตรงนี้เนี่ยที่ผมบอกเอ๊ะผิวมันหยักหยักหยักผิวมันคืออะไรนะครับ มันคือท่อที่ผิวหยักเหรอหวังว่าตอนนี้เห็นแล้วว่าทั้งหมดนี้คือฟินนะครับ ฟินฟินฟินเต็มไปหมดแบบนี้นะครับ นี่คือฟิน นี่คือฟิน เพราะฉะนั้นถ้าเราน้ำร้อนไหลผ่านแล้วเราก็ไฟวิ่งผ่าน น้ำที่ผ่านไปก็จะร้อนมาก นะครับ โอเค คราวนี้สิ่งหนึ่งที่อยากให้นักศึกษาเข้าใจนะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากให้เข้าใจก็คือว่าข้างนอกนี่มันมีการถ่ายเทความร้อนที่ดีขึ้น เพราะมันมีฟินเข้ามาช่วย แต่อย่างที่นักศึกษาเรียนมาในบทที่ 3 เรื่อง thermal resistance ข้างนอกอาจจะเก่ง มีผิวฟินเข้ามาช่วย แต่ข้างในไม่มีอะไรมาช่วยเลย เป็นท่อเกลี้ยงอย่างเดียว น้ำไหลผ่านอย่างเดียว การถ่ายเทความร้อนก็จะถ่ายเทได้ประมาณหนึ่ง ก็จะทำให้แม้ข้างนอกจะมี thermal resistance ที่ต่ำ แต่เนื่องจากข้างในมี thermal resistance ที่สูง เมื่อระบบเข้าสู่ steady heat จากข้างนอก ผ่านผนังเข้ามา แล้วก็เข้ามา heat น้ำที่อยู่ข้างในเข้ามาทำให้น้ำข้างในที่ร้อนจะต้องเท่ากันหมดเมื่อระบบเข้าสู่ steady ในเมื่อข้างในถ่ายเทความร้อนได้ไม่ดี ในที่สุดความร้อนจากข้างนอกก็จะเข้ามาได้น้อย เพราะข้างในรับไม่ค่อยได้ ฉันรับได้แค่นี้ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีหนึ่งที่เราจะช่วยได้ก็คือ ข้างในมันไม่เก่งใช่ไหมถ้างั้นเราต้องทำให้ข้างในมันเก่งขึ้น เก่งขึ้นทำยังไง เราก็ใส่ turbulator เข้าไปไงครับอันนี้ยังเป็นตัวอย่างของ fin tube heat exchanger หวังว่าเห็นรูปนี้จะนึกออกว่าเออ heat sink ของ CPU ก็จะเป็นประมาณนี้นี่นะครับ fin tube heat exchanger มีหลากหลายรูปแบบ แล้วแต่เราจะคิดสร้างได้นี่นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าในเมื่อข้างนอกการถ่ายเทความร้อนข้างนอกมันมี area ที่เยอะขึ้นมันถ่ายเทเก่ง แต่ถ้าข้างในมันถ่ายเทไม่เก่งก็แค่นั้น มันบอกมันรับได้แค่นี้นะครับ เราก็ใส่ turbulator ที่ผมเรียกว่าเป็น ribbon เนี่ยครับสอดเข้าไปในท่อข้างใน ก็จะสร้าง degree of turbulence นะครับทำให้ turbulence intensity มันเพิ่มขึ้น ข้างในก็จะถ่ายเทเก่งขึ้น ก็จะรับความร้อนจากข้างนอกได้เยอะขึ้นนะครับ เหล่านี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับนี่นะครับเป็น ribbon สอดเข้าไป อาจจะเป็นรูปทรงนี้ก็ได้นะครับ เหล่านี้ก็จะทำให้พอ flow ไหลเข้าไปข้างในปุ๊บ มันอาจจะไม่ได้เริ่มที่เป็น laminar ก่อน มันอาจจะเริ่มที่เป็น turbulent เลยก็ได้ แบบนี้เป็นต้นนะครับ ผมพูดหลายเรื่องปนๆกัน หวังว่านักศึกษาจะเอามาผนวกเข้าด้วยกันได้ concept หนึ่งที่ผมเล่าไป ซึ่งเป็นไอเดียที่ดีที่engineer ควรจะรู้ ก็คือเวลาทำให้การถ่ายเทความร้อนมันเก่งขึ้น หรือเราเรียกว่า heat transfer enhancement นะครับ การทำให้การถ่ายเทความร้อนมันดีขึ้นนี่ เราต้องคิดทุกอัน เพราะว่าเมื่อระบบเข้าสู่ steady แล้ว ตัวไหนที่มันไม่เก่ง มันก็จะไปทำให้ไอตัวที่เก่งไม่ค่อยมีประโยชน์ เพราะมันถ่ายเทไม่ได้ เพราะฉะนั้นการทำให้ข้างในเป็น turbulence ก็จะเป็นเรื่องดี เป็นสิ่งที่ engineer อย่างเราควรจะรู้นะครับ ว่าเวลาอยากให้การถ่ายเทความร้อนเยอะขึ้น ไม่ใช่ทุกงานที่เราอยากให้การถ่ายเทความร้อนเยอะขึ้นเสมอไปนะครับ เพราะ laminar ไม่ใช่ของเลว เพียงแต่ว่าถ้าอยากถ่ายเทความร้อนได้เยอะ เราต้องทำให้ flow เป็น turbulence อันนี้เพื่อจะทำให้ flow เป็น turbulence ทำยังไง เราก็ใส่ไอ้พวก turbulator เข้าไปนะครับ ซึ่งก็จะทำอาจจะทำให้ตั้งแต่ต้นมันกลายเป็น turbulence เลย ถ้าตั้งแต่ต้นเป็น turbulence เลย เราก็สามารถที่จะใช้ correlation ที่ 2 ได้นะครับ แม้แต่ใน external flow เมื่อกี้ตัวอย่างทั้งหลายเป็น internal flow กัน ก็คือไหลอยู่ในท่อ ใน external flow อย่างเช่นบนผิวเครื่องบินนี่นะครับ เราก็มี vortex generator เพื่อทำให้ตรงบริเวณนี้มันเกิดความปั่นป่วนขึ้นได้นะครับ ก็จะทำให้เราสามารถใช้ correlation ที่ 2 ได้ มันวิธีคิดก็คือ ถ้าเราเช็คแล้วมันเป็น turbulence ตั้งแต่ต้นเราก็ใช้ correlation ที่ 2 อย่างไรก็ตามมันมีบางกรณี ในภาพเห็นไหมครับเป็น flow over flat plate แต่ช่วงแรกเป็น laminar แล้วถัดมาถึงเป็น turbulence ช่วงแรกเป็น laminar ถัดมาถึงเป็น turbulence ผมพูดซ้ำนะครับ ไม่ใช่ว่าวิดีโอมีปัญหา ผมเป็นคนที่ติดนิสัยเวลาสอนว่าถ้าตรงไหนรู้สึกว่ามันสำคัญกลัวนักศึกษาฟังไม่ทัน ผมก็จะพูดอันเดิมซ้ำนะครับ เคสนี้จะเป็นเคสที่ 2 ของวิดีโอนี้ คือเคสหนึ่งในห้องเรียนที่เราเรียนกันก็คือเป็น laminar ทั้ง plate เสร็จปุ๊บในวิดีโอนี้ผมบอกว่าเราจะเรียนอีก 2 เคส เคสแรกก็คือเคสที่เป็น turbulent ตั้งแต่ต้น ไอ้พวกนี้ก็คือจะติด turbulator เข้าไปนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นปุ๊บก็จะใช้ correlation ที่ 2 ได้ อีกเคสหนึ่งที่เราจะเรียนในวิดีโอนี้ก็คือเคสที่ช่วงแรกเป็น laminar ช่วงถัดไปจะเป็น turbulence นะครับ นี่นะครับ a flat plate with combined laminar and turbulent flow แบบนี้นะครับ แบบที่เรียนในชั้นเรียนคือเป็น laminar ทั้ง plate แต่มีบางทีที่บน plate มี laminar ก่อนแล้วถึงมี turbulence นะครับนี่นะครับภาพโดยรวมนะครับเป็นอย่างนี้ก็คือถ้ามันเป็น laminar ก่อนเราใช้สมการนี้ แต่ถ้าเกิดมันเป็น turbulent เราใช้สมการนี้ คราวนี้เพื่อจะมาคำนวณระบบที่เป็น laminar ในช่วงแรก แล้วก็เป็น turbulent ในช่วงที่ 2 นี่วิธีหนึ่งที่ทำได้นะครับ วิธีหนึ่งที่ทำได้ซึ่งผมจะไม่ได้พาทำแต่ผมเล่าไว้เป็นไอเดียนะครับ ก็คือว่าเราก็จะใช้ Reynolds number มาคำนวณหาจุด x critical ก็คือจุดที่จะทำให้ Reynolds number เปลี่ยนไปเป็น5คูณ10กำลัง 5 จุดนั้นเกิดขึ้นตรงไหน เช่นสมมติพบว่าเท่ากับตรงนี้ สมมุติว่าเท่ากับ 50 เซนจากทางเข้า ช่วงตั้งแต่0ถึง50 เราก็จะใช้สมการนี้ในการคำนวณ แล้วตั้งแต่ 50 เป็นต้นไปเราก็จะใช้สมการนี้ในการคำนวณ คำนวณ h ออกมาได้ แล้วก็ไปเอาแทน h เข้าไปแทนใน q เท่ากับ ha delta t ของช่วง laminar แล้วก็ q เท่ากับ ha delta t ในช่วง turbulent อย่าลืมว่า a ก็ต้องเป็น a ใคร a มันนะครับ area ตั้งแต่0ถึง50 area ตั้งแต่ 50 เซนติเมตรขึ้นไป แล้วก็ค่อยเอา q มาบวกกัน อันนั้นเป็นวิธีหนึ่ง อีกวิธีหนึ่งก็คือหา h เฉลี่ยโดยวิธีการ integrate ตามสมการนี้นะครับ ซึ่งผมจะไม่ได้สาธิตให้ดูนะครับ ไม่ได้สาธิตให้ดูว่ามัน integrate แล้วมันทำยังไง แต่สุดท้ายมันจะได้สมการนี้ออกมาครับ ก็คือจะเป็นว่ากรณีที่เป็นกรณีผสมบนแผ่นเดียว คือช่วงแรกเป็น laminar แล้วถัดไปถึงเป็น turbulent ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ เราจะมี correlation ที่ 3 ปรากฏขึ้นมา คือ Nusselt number เท่ากับ 0.037 Reynolds number ยกกำลัง 0.8 ลบ 871 Prandtl number ยกกำลังเศษ1ส่วน3นี่คือ correlation ที่ 3 ถ้าไปดูตารางที่ผมเอาให้ดูในชั้นเรียนนะครับ ซึ่งเป็นตารางที่ผมบอกว่ามันจะปรากฏในห้องสอบเราด้วยนะครับ คุณก็จะเห็นว่าในเคสที่เป็น flat plate เรามี laminar ที่เป็น average ให้ใช้สมการนี้ที่เราใช้กันในห้องเรียน ในเคสที่เป็น turbulent ถ้าเป็น average ก็คือเคสนี้นะครับ ส่วนเคสที่เป็น mix ก็คือ mix ระหว่าง laminar กับ turbulent จะมีสมการนี้คือสมการที่ผมเอาให้ดูเมื่อสักครู่นะครับ คือสมการนี้นะครับ สมการนี้ขยายให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสมการที่เอาไว้ใช้ในเคสที่เป็น mix เดี๋ยวมันจะมีวิดีโอถัดไปที่ผมสาธิตการคำนวณที่เป็น mix ให้ดู ถ้านักศึกษาดูวิดีโอนี้แล้วพอได้ไอเดียแต่ยังนึกไม่ออกจะคำนวณยังไง ติดตามรับชมในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ